สวัสดีครับ คลิป deck profile ภาค V ต่อจากซันบาคุ deck ที่แล้ว อันนี้เราก็จะมา deck แกน มาดาระลอด อ่ะ เล่นเน้นมาดาระเลยคือ พี่ทำแยกกันซื้อ ซี พี แล้วก็ซื้อ บี ที พอดีมี trigger เก่าที่มาจากกล่อง trigger ตอนปลายปีที่แล้วพอดีก็เลยมันมันจัดได้สอง deck พอดี เป๊ะๆเลย trigger ไม่แย่งกัน ซันบาคุจะใส่พวก ซี พี ไว้ส่วนอันนี้เป็น deck แข่งแบบ ขำๆสนุกสนุก deck นี้ เน้น concept ที่ว่า โถมเข้าไปเลยเพื่อน โถมมันเข้าไปไม่ต้องการนะโถมอย่างเดียวโถมเท่านั้น โอเคก่อนจะเริ่ม แนะนำ list deck ครับผมแนะนำนี่ก่อนเลยของดีประจำ Spellbook เป็นซองคุมเอจิสครับผม ขนาด หกสิบเก้าคูณเก้าสิบสี่ ครับผมหนึ่งกล่องบรรจุแปดสิบซองอ่านี่พอใส่มาปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้อันนี้คือใส่ซองบัดดี้ไฟอยู่ ใส่แล้วเล่นจริงไอ้ที่เห็นฟอยล์ข้างในคือซองฟอยล์นะครับที่ ช่วงนี้เขาขายกันแพ็คละร้อยอ่ะเออลองซื้อมาลองดูอันนี้ใส่สามชั้น ก็จะด้านหลังสากใครเคยจับ Dragon Shield มาก็น่าจะน่าจะเข้าใจสัมผัสนะ แล้วก็ด้านหน้าเรียบครับผม หนึ่งกล่องสองร้อยสิบบาทเท่านั้น ซื้อผ่าน Shopee ก็ได้หรือติดต่อผ่าน Facebook ก็ได้นะครับ Search Spellbook and Aegis Sleeve ก็ขึ้นแล้ว หรือถ้าเกิดอยากทักมาสอบถามโดยตรงโดยเฟซที่มันเป็นลักษณะของเฟซบุคคลก็พี่แซมการ์ดเกมและซองคุมสลีฟนะครับผม โอเคงั้นเรามาเริ่ม มุราคุโมะสายมาดาระกัน แน่นอนสายมาดาระเราต้องใส่มาดาระสี่ตัวแน่นอนเลยชัวร์ มาดาระมีเทคบอกว่า เมื่อลงสนามครับ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งเลือก unit ของคุณสองใบเลือก vanguard ได้นะเพราะเป็น unit เหมือนกัน ค้นหาการ์ดที่ชื่อเหมือนกับ unit เหล่านั้นไม่เกินอย่างละหนึ่งใบจากกองการ์ดแล้ว call ลงช่อง R สับกองการ์ด เทคต่อมา once per turn ครับผมเอามือหนึ่งใบเข้า soul unit ที่มีชื่อเหมือนกับ unit นี้บวก power สามพัน ใส่สี่ใส่สี่แกนมาดาระ โถมเข้าไปครับโถมเข้าไปทุกคน ไม่ต้องคิดเยอะ อ่าอันนี้มาเร่ง wave ครับ เทคเกรดสามบอกว่าเมื่อได้เช็คพบการ์ดใบนี้สามารถ call ลงช่อง R ได้เช็คเจอปุ๊บลงมาตีต่อเลยเราจะตี ห้าแล้วใส่มุซาชิก็เมื่อโจมตีถ้ามี rear guard มากกว่าฝั่งตรงข้าม power บวก ห้าพัน และขอกันทีละสองใบ อันนี้ใส่มาสามตัวครับผม อ่ะแปดแล้วนะแอบทุกคนงงใช่ไหมว่าเราใส่ซันบาคุมาทำอะไร มันเป็นท่าแอบครับ เผื่อเวลาเราแบบจังหวะดีๆได้เล่นอะไรอย่างนี้ใส่มาใบเดียวเอง ก็เล่นกับ left กับ right นั่นแหละ แต่ปกติเล่นเล่นแกนมาดาระนะ อันนี้คือแอบไว้ อ่ะ ต่อมา พี อาร์ สุดแกร่งของเดือนที่แล้ว อันนี้เป็น พี อาร์ นะครับ หาได้ตามงานแข่งร้านต่างๆนานา หรือ บางทีในกลุ่มซื้อขายก็เห็นมีขายอยู่นะ บอกว่าไม่อยู่ในนี้โจมตี soul blast หนึ่งครับ rear guard ทั้งหมดของคุณที่มีชื่อการ์ดเหมือนกับ vanguard ได้ power บวก ห้าพัน อ่า มาดาระไง เดี๋ยวเราจะทำการก๊อปชื่อ เก็บไว้นะครับตัวนี้ถ้าใครจะเล่นมุราคุโมะยาวๆ ตอนเฮียวกะมามันจะเก่งมาก ใส่ก๊อปชื่อ พี่หมีครับ พี่หมีก็ยังใส่สองตัวเหมือนเดิมเท่ากับฝั่งของสายซันบาคุ มันต้องการเอามารีด deck แค่จังหวะเดียวอ่ะ มันไม่ได้ใช้เยอะก็เลยใส่แค่คู่เดียวเล่นเล่นก็ได้ ไม่เล่นก็ได้ ฟูชิมิครับผม อันนี้ใส่สองตัวเพราะว่ามัน free cost เผื่อบางทีไปตีตูดเขาอ่า ตีหลังเขาอ่ะอืมอ่า ตัวนี้เกรดสองจะใส่เยอะมากนะ deck เนี้ย พอเน้นสแปมจัดๆเลย ในกองการ์ดชื่อมาดาระครับผม ในช่อง R และกองการ์ดชื่อมาดาระ ถ้าเรามีมาดาระบนช่อง van และช่อง rear รวมสามใบหรือมากกว่าตัวนี้จะได้ boost นะครับผม boost ได้เกรดสองเลยเยอะนิดนึงอ่า left กับ right ก็อย่างที่รู้กันนะครับ ไม่จะไม่อธิบายอะไรตรงนี้ ใส่ไว้อย่างละตัว บอกแล้วว่ามันคือท่าแอบ บางทีมันได้ใช้จริงๆนะอ่าอยู่ที่การเรียงลำดับ แกนมาดาระก็จะขาดคนนี้อีกไม่ได้เลย counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งจนจบ turn ครับ เปลี่ยนชื่อของตัวเองทั้งหมดบนช่อง R ให้เป็นชื่อมาดาระหลอด แล้วมาดาระหลอดทั้งหมดบนช่อง van ช่อง R ได้ power บวกสามพันอืม ตัว buff อันนี้ตัวก๊อปครับผมมิลเลียนแรดก็เทคเดียวกับพี่หมี อันนี้จะใช้เยอะหน่อยเพราะว่าต้องการตัว boost อันนี้ก็แบ่งมาจากฝั่งซันบาคุสองใบ เมื่อ boost ถ้ามีชื่อซ้ำสองใบหรือมากกว่าบวก power บวก สามพัน อันนี้ก็แบ่งมาจากซันบาคุเหมือนกัน ถ้ามีใน turn นี้มีการ์ดลงจากกอง มันจะบวก ห้าพัน ตัวเริ่มหนึ่งแฮได้ใช้ front แล้วครับ deck นี้ใส่ front สี่ครับผม ครีสี่ heal สี่แล้วก็ draw สี่ อ่ะเล่น trigger standard เน้นรูปแบบทำเกมคือโถมเข้าไปครับโถมคิดแค่นี้เราจะโถมเล่น deck นี้เราถอดสมองวางไว้ข้างโต๊ะได้เลยไม่ต้องคิดเยอะ ขึ้นอะไรโถมไปให้หมดลุย ลุยให้หมดถ้าเขาสวนมาตายก็คือตายนะอ่ะมันเป็นกรณีแบบนี้ คือจัดมาเอามัน deck นี้เล่นเล่นมานะถ้าเกิดจังหวะดีๆนี่คือ life แรกปิดเลยนะ <laughs> จริง deck มันดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรมันดูแบบอืมก็แค่มันดาระแห่ตีแห่ตีแห่ตี deck มันแห่ตีเออใช่ deck มันแห่ตียอมรับเลย ขึ้นเกรดสองต้องแห่ตีแล้วนะต้องปูบอร์ดเตรียมก๊อปแล้วนะ <laughs> อ่าเพียงแต่ว่าเราก็เก็บ left อ่า right กับ left ไว้ อย่าเผลอไปก๊อปมันละกัน list ก็ประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้ก็คือจะแตกต่างจากซันบาคูที่เล่นในลักษณะเชิงคุมเกม deck นี้ตีเข้าได้เอาหมด คำนวณแล้วตีผ่านอ่า damage trigger ที่บวกหมื่นได้ใบหนึ่งโอเคเอาหมดเอาทุกอย่างเอาให้หมด นะครับมันต้องคิดเยอะ ถ้าเกิดว่าช่วงต้นเกมออกคีมาเนี่ยเราจะโอเคมากเลยเพราะว่าเราจะกดดันฝั่งตรงข้ามที่ถ้าสมมุติว่าฝั่งตรงข้ามเขายืนสีแดงอย่างเงี้ย เขายืนสีแดงมาเสร็จปุ๊บแล้วเราแห่ตีกระหน่ำพลัง อ่าไม่ไม่ไม่สูงมากอะแบบผ่าน force ผ่าน trigger damage แค่หนึ่งใบอย่างเงี้ยเขาบวกหมื่นยืนยี่สิบสามอย่างเงี้ยเราตีผ่านยี่สิบสามพอดีก็โอเคนะ อย่างน้อยเราก็ได้การ์ดหนึ่งใบเหมือนกันอ่าหนึ่งใบไม่ว่าจะเป็น ห้าพัน หรือ หมื่นห้าพัน มันก็คือการ์ดหนึ่งใบ อ่ะงงไหมงงไหมเวลาเล่น Accel หรือเล่น clan clan แห่ตีอ่ะ clan แห่ตีที่มันพลังพลังไม่เยอะอ่ะ เราตีให้ชิดเส้นก็พอนะตีคำนวณ step ไว้อ่ะอันนี้เทคนิคเทคนิคจากคนเล่นอ่าโนวาแกปเปอร์มาตั้งแต่ อ่า ภาคแรก ตั้งแต่พวกอาชูล่าบาลคูเกอร์อะไรอย่างเงี้ย พวกนี้แหละ เพราะว่าเล่นแค่ชิดเส้นพอการ์ดหนึ่งใบมีค่าเท่ากัน ไม่ว่าจะสองหมื่นหมื่นห้าหรืออะไรก็แล้วแต่มีค่าเหมือนกัน อันนี้จุดสังเกตอย่างหนึ่งเราจะไม่ใส่เกรดหนึ่ง ตัว เก้าพัน ที่เป็นวานิลานะครับเพราะว่า deck เราเน้นการก๊อปเพราะฉะนั้นเกรดสองเราต้องเอามาช่วย save อ่าแห่ได้แห่ครับแห่ให้หมดแห่แห่ไปเลยคือ เอาให้หมดนะครับโอเคงั้น deck นี้ฝาก deck เล่นสนุกสนุกขำๆมันๆเอาไว้อีกหนึ่ง deck อ่ามุราคุโมะเป็นสอง deck นะใครซื้อ ซี พี ซื้อ บี ที แล้วก็มี trigger จากตอนปลายปีที่แล้วที่เป็นกล่อง trigger special pack มีคิกะฮิลอีกหนึ่งชุด คุณจะจัดได้สอง deck ทันทีโดยแบ่งของกัน Deck นู้นเล่นคีล้วน deck นี้มี front หรือจะเล่น trigger standard สอง deck ก็ยังได้ของพอเพราะมันมี front แปดใบ อ่ะหรือถ้าเกิดใครแบบไม่ไม่อยากใส่หน้าเดียวเดี๋ยวนับยากคุณก็ใส่อย่างละสองใบก็ได้นะ ให้มันนับยากดีเออ หรือฝั่งหลอกฝั่งตรงข้ามเฮ้ยเราใส่ trigger หลายแบบนะอะไรอย่างนี้เออให้เดาให้เขาแบบเขาเดาไม่ถูกก็ได้เหมือนกัน deck นี้โถมเข้าไปเลยครับ concept โถมเข้าไปเลยโอเคงั้นก่อนจากกันครับผม ฝากซองคุม Aegis ไว้ด้วยกล่องละสองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น คุมซองได้ ขนาด หกสิบเก้าคูณเก้าสิบสี่ ครับผม พลาสติกเกรดพรีเมียมคัดสรรจากโรงงานกว่าสิบโรงงานนะครับกว่าจะถึงผลิตออกมาได้ อ่าโอเค งั้นแค่นี้นะครับคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนที่สละเวลารับชมและส่วนใครอยาก ดู decklist อะไรหรือมีข้อเสนอแนะอะไรให้ช่อง ก็ แนะนำมาได้นะครับที่กล่องคอมเมนต์จะพยายามเข้าไปอ่านและไปตอบ ร่วมสนุกกับทุกคนโอเค แล้วก็อีกอันนึงฝาก ช่องเพื่อนบ้าน ไว้นิดนึงนะครับผม The Joker ที วี จะลง ข้อมูลของ Battle Spirit กับ Vanguard ส่วนใหญ่จะเน้นลิงก์หรือไม่ก็จะมีคลิปเล่นสนุกสนุก เหมือนกันอ่ะ ใครสนใจเข้าไปดูได้โอเคครับงั้นคลิปนี้ลากันแค่นี้สวัสดีครับผม